มาจนถึงวันนี้ วันที่ไม่มีผู้ติดเชื้อในประเทศ เราฟันฝ่ากันมาได้อย่างไร เราต้องสู้กันมานานแค่ไหน เราอดทนด้วยกันมามากเท่าไหร่ เราอาจไม่ต้องการคำตอบ เพราะเราต่างรู้ดีว่า นี่คือผลตอบแทนของความร่วมมือร่วมใจกันของพวกเราทุกคน ถ้าสถานการณ์จะสร้างวีรบุรุษ ประวัติศาสตร์ชาติไทย คงต้องบันทึกไว้ว่า วีรบุรุษคือคนไทยทุกคน